ภิกษุทั้งหลาย พระยายมจะปลอบโยนเอาอกเอาใจแต่ถามถึงเทวทูตที่หนึ่งกษัตริย์นั้นว่า พ่อมหาจำเริญ ท่านไม่ได้เห็นเทวทูตที่หนึ่งปรากฏในหมู่มนุษย์หรือ สัตว์นั้นทูลอย่างนี้ว่าข้าพเจ้าไม่เห็นเลยเจ้าข้า พระยายมถามอย่างนี้ว่าพ่อมหาจำเริญ ท่านไม่ได้เห็นเด็กแดงๆยังอ่อนนอนหงายเปื้อนมูดคูดของตนอยู่ในหมู่มนุษย์หรือ สัตว์นั้นทูลอย่างนี้ว่าเห็นเจ้าข้า พระยายมถามอย่างนี้ว่าพ่อมหาจำเริญท่านนั้นเมื่อรู้ความมีสติเป็นผู้ใหญ่แล้ว ได้มีความคิดดังนี้บ้างไหมว่าแม้ตัวเราแลก็มีความเกิดเป็นธรรมดาไม่ล่วงพ้นความเกิดไปได้ ควรที่เราจะทำความดีทางกายทางวาจาและทางใจ สัตว์นั้นทูลอย่างนี้ว่าข้าพเจ้าไม่อาจเจ้าข้ามัวประมาทเสียเจ้าข้า พระยายมกล่าวอย่างนี้ว่า พ่อมหาจำเริญ ท่านไม่ได้ทำความดีทางกายทางวาจาและทางใจไว้เพราะมัวประมาทเสียดังนั้น เหล่านายนิรยบาลจากลงโทษโดยอาการที่ท่านประมาทแล้ว ก็บาปกรรมนี้นั่นแลไม่ใช่มารดาทำให้ท่านไม่ใช่บิดาทำให้ท่าน ไม่ใช่พี่น้องชายทำให้ท่านไม่ใช่พี่น้องหญิงทำให้ท่าน ไม่ใช่มิตรอำมาตย์ทำให้ท่านไม่ใช่ญาติสายโลหิตทำให้ท่าน ไม่ใช่สมณะและพราหมณ์ทำให้ท่านไม่ใช่เทวดาทำให้ท่าน ตัวท่านเองทำเข้าไว้ท่านเท่านั้นจักเสวยวิบากของบาปกรรมนี้ ภิกษุทั้งหลาย พระยายมครั้นปลอบโยนเอาอกเอาใจแต่ถามถึงเทวทูตที่หนึ่งกษัตริย์นั้นแล้วจึงปลอบโยนเอาอกเอาใจแต่ถามเทวทูตที่สองว่า พ่อมหาจำเริญท่านไม่ได้เห็นเทวทูตที่สองปรากฏในหมู่มนุษย์หรือ สัตว์นั้นทูลอย่างนี้ว่าข้าพเจ้าไม่เห็นเลยเจ้าข้า พระยายมถามอย่างนี้ว่าพ่อมหาจำเริญท่านไม่ได้เห็นหญิงหรือชายมีอายุ80ปี90ปีหรือ100ปีนับแต่เกิดมา เป็นผู้ชราซี่โครงคดหลังงอถือไม้เท้างกเงื่อนเดินไปกระสับกระส่ายล่วงวัยหนุ่มสาวฟันหักผมงอกหนังเหี่ยวย่นศีรษะล้านผิวตกกระในหมู่มนุษย์หรือ สัตว์นั้นทูลอย่างนี้ว่าเห็นเจ้าข้า พระยายมถามอย่างนี้ว่าพ่อมหาจำเริญท่านนั้นรู้ความมีสติเป็นผู้ใหญ่แล้วได้มีความดำริดังนี้บ้างไหมว่าแม้ตัวเราแลก็มีความแก่เป็นธรรมดาไม่ล่วงพ้นความแก่ไปได้ ควรที่เราจะทำความดีทางกายทางวาจาและทางใจ สัตว์นั้นทูลอย่างนี้ว่าข้าพเจ้าไม่อาจเจ้าข้ามัวประมาทเสียเจ้าข้า พระยายมกล่าวอย่างนี้ว่าพ่อมหาจำเริญท่านไม่ได้ทำดีทางกายทางวาจาและทางใจไว้เพราะมัวประมาทเสียดังนั้น เหล่านายนิรยบาลจักลงโทษโดยอาการที่ท่านประมาทแล้ว ก็บาปกรรมนี้นั่นแลไม่ใช่มารดาทำให้ท่านไม่ใช่บิดาทำให้ท่าน ไม่ใช่พี่น้องชายทำให้ท่านไม่ใช่พี่น้องหญิงทำให้ท่าน ไม่ใช่มิตรอำมาตย์ทำให้ท่านไม่ใช่ญาติสาโลหิตทำให้ท่าน ไม่ใช่สมณพราหมณ์ทำให้ท่านไม่ใช่เทวดาทำให้ท่านตัวท่านเองทำเข้าไว้ท่านเท่านั้นจักเสวยวิบากของบาปกรรมนี้ ภิกษุทั้งหลาย ครั้นพระยายมครั้นปลอบโยนเอาอกเอาใจไต่ถามถึงเทวทูตที่สองกษัตริย์นั้นแล้วจึงปลอบโยนเอาอกเอาใจไต่ถามถึงเทวทูตที่สามว่าพ่อมหาจำเริญท่านไม่ได้เห็นเทวทูตที่สามปรากฏในหมู่มนุษย์หรือ สัตว์นั้นทูลอย่างนี้ว่าข้าพเจ้าไม่เห็นเลยเจ้าข้า พระยายมถามอย่างนี้ว่าพ่อมหาจำเริญท่านไม่ได้เห็นหญิงหรือชายผู้ป่วยทนทุกข์เป็นไข้หนักนอนเปื้อนมูดคูดของตนมีคนอื่นคอยพยุงลุกพยุงเดินในหมู่มนุษย์หรือ สัตว์นั้นทูลอย่างนี้ว่าเห็นเจ้าข้า พระยายมถามอย่างนี้ว่าพ่อมหาจำเริญท่านนั้นเมื่อรู้ความมีสติเป็นผู้ใหญ่แล้วได้มีความคิดดังนี้บ้างไหมว่า แม้ตัวเราแลก็มีความเจ็บป่วยเป็นธรรมดาไม่ล่วงพ้นความเจ็บป่วยไปได้ ควรที่เราจะทำความดีทางกายทางวาจาและทางใจ สัตว์นั้นทูลอย่างนี้ว่าข้าพเจ้าไม่อาจเจ้าข้ามัวประมาทเสียเจ้าข้า พระยายมกล่าวอย่างนี้ว่าพ่อมหาจำเริญท่านไม่ได้ทำความดีทางกายทางวาจาทางใจไว้เพราะมัวประมาทเสียดังนั้น เหล่านายนิรยบาลจักลงโทษโดยอาการที่ท่านประมาทแล้ว ก็บาปกรรมนี้นั่นแลไม่ใช่มารดาทำให้ท่านไม่ใช่บิดาทำให้ท่าน ไม่ใช่พี่น้องชายทำให้ท่านไม่ใช่พี่น้องหญิงทำให้ท่านไม่ใช่มิตรอำมาตย์ทำให้ท่านไม่ใช่ญาติสาโลหิตทำให้ท่านไม่ใช่สมณะและพราหมณ์ทำให้ท่านไม่ใช่เทวดาทำให้ท่าน ตัวท่านเองทำเข้าไว้ท่านเท่านั้นจักเสวยวิบากของบาปกรรมนี้ ภิกษุทั้งหลาย พระยายมครั้นปลอบโยนเอาอกเอาใจแต่ถามถึงเทวทูตที่สามกษัตริย์นั้นแล้วจึงปลอบโยนเอาอกเอาใจแต่ถามถึงเทวทูตที่สี่ว่า พ่อมหาจำเริญท่านไม่ได้เห็นเทวทูตที่สี่ปรากฏในหมู่มนุษย์หรือ สัตว์นั้นทูลอย่างนี้ว่าข้าพเจ้าไม่เห็นเลยเจ้าข้า พระยายมถามอย่างนี้ว่าพ่อมหาจำเริญ ท่านไม่ได้เห็นพระราชาทั้งหลายในหมู่มนุษย์จับโจรผู้ประพฤติผิดมาแล้วสั่งลงกรรมกรต่างชนิดบ้างหรือคือหนึ่งสั่งโบยด้วยแส้บ้าง เนื้อความเต็มเกี่ยวกับ กรรมกรต่างๆมีเยอะนะครับ แต่สามารถไป อ่านดูได้จากหน้า 64 ถึงหน้า 65 ของหนังสือภพภูมิ ฉบับ 11 นะครับ สัตว์นั้นทูลอย่างนี้ว่าเห็นเจ้าข้า พระยายมถามอย่างนี้ว่าพ่อมหาจำเริญ ท่านนั้นเมื่อรู้ความมีสติเป็นผู้ใหญ่แล้วได้มีความคิดดังนี้บ้างไหมว่าจำเริญละเป็นอันว่าสัตว์ที่ทำกรรมอันเป็นบาปไว้นั้นย่อมถูกลงกรรมกรต่างชนิดเห็นป่านนี้ในปัจจุบัน จะป่วยกล่าวไปใหญ่ถึงชาติหน้าควรที่เราจะทำความดีทางกายทางวาจาและทางใจ สัตว์นั้นทูลอย่างนี้ว่าข้าพเจ้าไม่อาจเจ้าข้ามัวประมาทเสียเจ้าข้า พระยายมกล่าวอย่างนี้ว่าพ่อมหาจำเริญท่านไม่ได้ทำความดีทางกายทางวาจาและทางใจไว้เพราะมัวประมาทเสียดังนั้น เหล่านายนิรยาบาลจักลงโทษท่านอาจจะลงโทษโดยอาการที่ท่านประมาทแล้ว ก็บาปกรรมนี้นั่นแลไม่ใช่มารดาทำให้ท่านไม่ใช่บิดาทำให้ท่านไม่ใช่พี่น้องชายทำให้ท่านไม่ใช่พี่น้องหญิงทำให้ท่านไม่ใช่มิตรอำมาตย์ทำให้ท่านไม่ใช่ญาติสาโลหิตทำให้ท่าน ไม่ใช่สมณะและพราหมณ์ทำให้ท่านไม่ใช่เทวดาทำให้ท่าน ตัวท่านเองทำเข้าไว้ท่านเท่านั้นจักเสวยวิบากของบาปกรรมนี้ ภิกษุทั้งหลายพระยายมครั้นปลอบโยนเอาอกเอาใจแต่ถามถึงเทวทูตที่สี่กษัตริย์นั้นแล้วจึงปลอบโยนเอาอกเอาใจแต่ถามถึงเทวทูตที่ห้าว่าพ่อมหาจำเริญท่านไม่ได้เห็นเทวทูตที่ห้าปรากฏในหมู่มนุษย์หรือ สัตว์นั้นทูลอย่างนี้ว่าข้าพเจ้าไม่เห็นเลยเจ้าข้า พระยายมถามอย่างนี้ว่าพ่อมหาจำเริญท่านไม่ได้เห็นหญิงหรือชายที่ตายแล้ววันหนึ่งหรือ2 วันหรือ3 วันขึ้นพองเขียวช้ำมีน้ำเหลืองเยิ้มในหมู่มนุษย์หรือ สัตว์นั้นทูลอย่างนี้ว่าเห็นเจ้าข้าพระยายมถามอย่างนี้ว่าพ่อมหาจำเริญท่านนั้นเมื่อรู้ความมีสติเป็นผู้ใหญ่แล้ว ได้มีความคิดดังนี้บ้างไหมว่าแม้ตัวเราแลก็มีความตายเป็นธรรมดาไม่ล่วงพ้นความตายไปได้ ควรที่เราจะทำความดีทางกายทางวาจาและทางใจ สัตว์นั้นทูลอย่างนี้ว่าข้าพเจ้าไม่อาจเจ้าข้ามัวประมาทเสียเจ้าข้า พระยายมกล่าวอย่างนี้ว่าพ่อมหาจำเริญท่านไม่ได้ทำความดีทางกายทางวาจาและทางใจไว้เพราะมัวประมาทเสียดังนั้น เหล่านายนิรยบาลจักลงโทษโดยอาการที่ท่านประมาทแล้วก็บาปกรรมนี้นั่นแลไม่ใช่มารดาทำให้ท่านไม่ใช่บิดาทำให้ท่านไม่ใช่พี่น้องชายทำให้ท่านไม่ใช่ญาติพี่น้องหญิงทำให้ท่านไม่ใช่ญาติมิตรอำมาตย์ทำให้ท่านไม่ใช่ญาติสาโลหิตทำให้ท่านไม่ใช่สมณะและพราหมณ์ทำให้ท่านไม่ใช่เทวดาทำให้ท่าน ตัวท่านเองทำเข้าไว้ท่านเท่านั้นจักเสวยวิบากของกรรมนี้ ภิกษุทั้งหลาย พระยายมครั้นปลอบโยนเอาอกเอาใจแต่ถามถึงเทวทูตที่ห้ากษัตริย์นั้นแล้วก็ทรงนิ่งอยู่